โอ้ยทำไมนี่สายนี่มันซ่อมยากจังฟะ เดี๋ยวก็มีคนมาฆ่าหรอกเอ้ยเร็วๆได้ไหมเนี่ย ไม่ส่งไม่ซ่อมมันแล้ว <laughs> ยังไงซะนายก็ไม่ได้ซ่อมสายนี่หรือนะไอ้เหลืองไม่ฉันตุยตุยซะดีๆนอกบทแล้วโว้ยแป๊บนึงนะกลับเข้าบทแป๊บโอเคมาละ เฮ้เฮ้เพียงแค่นี้ภารกิจของในการฆ่าคนของฉันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นลาก่อยนะไอ้เหลือง โอ้นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ใครก็ได้ที่อยู่ข้างบนช่วยฉันด้วย โอ้นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ใครมันเอาน่องขาไก่มาวางไว้ตรงนี้ฟะ นั่นด่านี่นี่มันศพนี่นะ จะ report เลยก็แล้วกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นนั่นมันคนที่กำลังมุดท่อนี่นะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเจ้าหมอนี่สินะ ที่เป็น impostor ถ้าอย่างไงซะ ไหนไหนไหนก็ติดท่อแล้วขอสักหน่อยก็แล้วกัน โอ้โหไม่ต้องห่วงนะไอ้เหลืองเดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้กับนายเอง อะอะไรกันเนี่ย หุ่นก็ลดมาแล้วทำไมมันถึงยังเป็นแบบนี้อยู่อีกแล้ว หนานี่ ความรู้สึกนี่มันแสดงว่า พ่อแก้วแม่แก้วช่วยม่วงด้วยม่วงกลัว อื้อหือไม่เกรงใจคนดูเลย